ไม่เอาแม็กกูไม่เอาละไม่โหลดไรสัตว์ดูใน YouTube กูก็หล่อแล้วไอ้เหี้ย
อ่านะครับก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับและนี่ก็คือรายการ
เมื่อวาน
Haxor castgame นะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเกม
เมื่อวานกูก็ดูไปแล้ว
Slenderman นะครับ Slenderman ครับ เราก็ต้องไปหากระดาษนะครับ กระดาษกระดาษ ขวาซ้าย ขวาร้ายซ้ายดี ไปทางขวาก่อนเลยนะ ตึ๊บปึ๊บเอ้ยไปข้างหน้าก่อนนะครับไปข้างหน้าก่อน หน้า หน้าก่อนดีกว่า นะครับใครที่จะสนใจนะครับใจที่จะเล่นนะครับก็ หาโหลดเอานะครับแผ่นแรก แผ่นแรกนะครับ โอ้ยเสียง เสียงมัน ทำไมเสียงมันช่างน่ากลัวขนาดนี้ พอปิดเสียงปิดเสียงปิดเสียงผ่อนเสียง เฮ้ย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  โอ้ย อีผอมอย่าเพิ่งออกมานะครับผีอีผอม นะครับใคร ใครที่กำลังดูอยู่นะครับ เล่นตามผมเลยนะครับเดี๋ยวจะเจอของดีนะครับ <laughs> โอ้ยปิดไฟ เปิดไฟ เฮ้ยเฮ้ย เสียว อีผอม นั่นไง นั่นไงนั่นไง เจอแล้วนะแผ่น นะครับถ้าผมเก็บแผ่นนี้ครับ <laughs> ผีอีผอมน่าจะโผล่ออกมานะครับ เออ อย่าเพิ่งเก็บเหรอ ทำไงดีทำไงดี เก็บแล้วกันผ่อนเสียงก่อนผ่อนเสียงก่อน ปิดไฟอ่ะห้องเออ กดเลย เฮ้ยเฮ้ยแอบแอบแอบก่อนเฮ้ยเด็กเล่นเกมดิเฮ้ย ร้านเกมนี้อาจจะมีพลังงานซ่อนอยู่ ก็เป็นไปได้
ก็ได้
เฮ้ยเฮ้ยผีผอมไม่อยู่ อย่านะ อย่าอย่า อย่า อย่า เฮ้ย เสียงอะไร เสียงอะไรเฮ้ยไม่หันหลัง อย่าหันหลัง รูปอะไร รูปอ๋อเสื้อผ้า ใครมา ใครมาไอ้นี่กัน เฮ้ย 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 เดินเบาๆดิ เบาๆ เดินเบาๆ โอ้ย น่ากลัว ไปต่อ เดิน เดิน ทางเดิมปะ เฮ้ย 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 เตียง ขึ้นไปแฟบ เจอแล้วกระดาษแผ่นหนึ่ง เฮ้ย ลอน เฮ้ย อีแฟบ ผีอีแฟบ ผีอีแฟบ ผีอีผอม อย่านะ อย่านะ เฮ้ย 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 แม่งมาแล้ว ไอ้เหี้ย โอ้ มันมาแล้ว ทำไงดี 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 วิ่งถอยหลัง วิ่งถอยหลัง เออ ไปแล้ว โอ้ โอ้ ไม่นะ หัวใจสั่น หัวใจสั่น ไอ้เก็บก่อน โอ้ โอ้ โอ้ย หัวใจสั่น โอ้ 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 ไอ้เหี้ยเอ้ย คอสั่นหมดแล้ว อีแฟบ ผีอีแฟบ ผีอีผอม ห้ามหันหลัง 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 อย่าหันหลัง อย่าหันหลัง เฮ้ย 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 ผีอีแฟบ โอ้ย โอ้ย มันน่ากลัวชิป ผีอีแฟบ มือสั่นหมดแล้ว มือสั่นหมดแล้ว ที่คุ้นๆเลย เราต้องไม่กลัว ลูกผู้ชาย ลูกผู้ชายมือสั่นแล้วอะเฮ้ย อีผอม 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 เฮ้ย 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 ทางไหน ช่วยด้วย ช่วยด้วย ต้องรีบวิ่ง มันตามตูดมาอยู่ โอ้ย ขาสั่นไปหมดแล้ว จะรอดไหมเนี่ย เฮ้ย โอ้ย มือสั่นแล้วครับผู้ชม เฮ้ย เฮ้ย ทางนี้ ทางตันไหมเนี่ย ปิดประตูดิ เฮ้ย เจอ เนี่ยครับ เสียว เก็บกระดาษปุ๊บโผล่หน้าประตูหนีหมดเลย จบเลย จบเลย เฮ้ย นะครับ ถ้า ถ้าผม